สวัสดีจ้าอยู่เกม Borderlands ไม่ใช่ Far Cry 6 นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัวของ DLC ที่อัปเดตฟรีมาก่อนแล้วกันนะผมก็จะเป็น collab กับ Stranger Things ถ้าจะไม่ผิดนะฮะไปเล่นกัน จริงๆ DLC เก่ายังไม่ได้ลองเลยนะ โอเค พร้อมแล้วก็ไปประจันบานกันเลยดีกว่านะครับผม
Heard a weird rumor from Barrial, Danny.
ได้ยินข่าวแปลกๆราชินี
A flamethrower-wielding priestess wants to burn Libertad off the map.
ที่ควงปืนพ่นไฟไปทั่วต้องการเผาริบตาให้ หายไป
Are Federales after us now?
จากแผนที่มีผู้ข้าง อุดมการณ์ด้วยเห รอ
Sure, why the fuck not?
แย่จังเลยนะ
Any preacher using Castillo propaganda is bad news,
นักปลูกปั่นที่ใช้โฆษณาชวนเชื่อน่ะ ไม่ใช่คนดีทั้งนั้นน่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
especially if they're armed. You know what to do, Guerrilla.
แกรู้นะต้องทำไงแกริยา อ่าฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน น่าจะเป็น quest ของไอ้นี่ฮะ quest สีแดง เดี๋ยวผมไปเช็คของแป๊บนึงนะ เผื่อมีอะไรขายนะฮะ ผู้ที่หายไปอันนี้น่าจะเนี้ยแหละ โอเค 4,000 กว่าเมตรนะฮะ โอเค ไปยังหมู่บ้านแล้วค้นหาว่าทำไมพวกกริยาถึงหายไป กริยาของเราส่วนหนึ่งหายไปพร้อมกับวัตถุ C4 แปลกๆ ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าจะจับสัญญาณวิทยุรัสเซียที่คลุมเครือได้ เป็นนักสืบที่ดีให้หน่อยนะแดนนี่ ไปที่ site drop แล้วหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น มุ่งไปที่ ริโอเดลพลาตาโอเค ดูซิว่า warp ได้ไหม อยู่นู่นเลยครับผมซ้ายบนที่นี่สินะฮะ โอเค มีเทวรูปอยู่ด้วย เอาละเรามา warp นี่ได้อยู่เดินทาง ไปฮะอะไรฮะพอจะได้ กว่าจะมา ว่าไงน้องไก่ของพี่ ไป เราไปแซดรถกัน ว้าว
No sign of those guerrillas.
ไม่มีวี่แววกริยาพวกนั้นเลยฮะ น้ำท่วมด้วยไหมเนี่ย แต่มีม้านะ เฮ้ย อยู่นี่ทางนี้ ใครน่ะ มีเสียงด้วยฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล แป๊บนึงนะ ประตูนี้เปิดโล่งนะฮะ มีใครอยู่ไหม แต่แน่ๆมีคนตาย
Shit.
บ้าจริง
Bad way to go.
ศพไม่สวยเลยฮะ ดูจะทรงแล้วไม่น่าจะใช่ โดนสัตว์ร้ายฆ่านะ เล็บมันใหญ่มากเลย นี่สินะ
Come on.
ปรับสัญญาณก่อน
Hijo de puta. Ah!
โอ้ shit
Ты нашла меня.
เธอเจอฉันแล้ว แม่งหัวฉันนี่มัน
Venga, my head.
Слушай, I made a connection.
ฟังนะ แล้วเชื่อถึงกัน แล้วตอนนี้ฉันพูดได้
Now I can speak.
แล้ว
My mind to yours.
จากจิต ฉัน
I need help.
ถึงเธอ ฉันต้องการให้เธอช่วยเธอต้องตามหาฉัน
Find me.
Why?
เพราะ
I will explain when you're here.
ฉันจะ บอกตอนที่เธอมาถึง
I am in bunker
ฉันอยู่ในบังเกอร์ทางตะวันออกจาก ที่เธออยู่นะ
Найди меня. Hurry, or more will die in Yara.
เร็วเข้า ไม่งั้นยาราจะมีคนตายเพิ่ม โอเค บังเกอร์ตรงนู้น800กว่าเมตร ได้ฮะ อ่ะซิ่งกันน้องไก่ผมไปไหนละ ว้ย มาไงกันอ่ะ <laughs> ม้าชนระเบิดแล้วม้าไม่เป็น อะไร
Am I hearing voices?
ตูดติดไฟด้วย บ้าจริง
Not good, Danny.
เริ่มยินเสียงในหัวแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว เนี่ย
Not good.
ไม่ดีเลย
So, your name is Danny.
งั้นเธอชื่อแดนนี่สินะ เรียกฉันว่าเซนได้
You can call me Trey. Приятно познакомиться.
ยินดีที่รู้จัก
Who are you?
แกเป็น ใครอ่ะมาทำอะไรในยาราน่ะ
Why are you in Yara?
I was brought here
ฉันถูกพามาที่นี่เพื่องาน
for research.
ค้นคว้าแต่พวกเขาปล่อยบางอย่างเข้ามาในยาราจอมเขมือก
But they released something in Yara. Пожиратель.
จอมเขมือกอย่างนั้นเหรอ
Your
ตัวบ้าอะไรกันแล้วเนี่ยอันนี้เราต้องเดินขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย ว่าดูจากทรงมันขึ้นยากยาก
people call it El Devourador.
คนของเธอเรียกมันว่าเอเดวาโด
Salvador, the
เอลดีวาราโดเหรอ
Devourer. Is
นั่นคือตัวที่ถล่มหมู่บ้านใช่ไหม
that what attacked the village?
Да.
ใช่
Come to bunker.
มาที่บังเกอร์ให้เร็วไม่งั้น
Quickly, or it will kill again.
มันจะฆ่าคนอีก โอเคเข้าใจแล้ว ฉันหาทางก่อน ไอ้มาคนนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยน่ารักจริงป้านะ โอเค มันอยู่ข้างล่างนี่ กูมาข้างบน งั้นก็ลงอย่างนี้แหละ <coughs> อ๋อเลย
Chest, I'm here.
เชส ฉันถึงแล้ว
Хорошо.
เยี่ยมเข้าไปเร็วเข้า
Inside.
เข้าใจแล้วนะ กำลังไปอยู่นี่ไง นี่เตรียมปืนพก sniper ไว้ก่อนเลย ต้องสับด้วยเหรอ เพื่อเปิดประตู คำเตือน การเข้าไปในยาบังเกอร์นี้หมายความว่าคุณจะไม่สามารถออกมาได้จนกว่าจะช่วยเหลือเซนได้ โอ้เข้าใจละ มาถึงขนาดนี้ละ นี่คือเข้าชัตเตอร์แล้วใช่ไหมโอ้แสบตา
Okay, so the bunker is real.
โอเค งั้นบังเกอร์ก็มีจริง ภาษารัสเซียแล้วนั่น ภาษาที่เราอ่านไม่ออก ห้ามเข้า อันตราย โอ้ เอาซะตกใจเลยนะ เสียงเคี้ยวอาหาร เฮ้ย นั่นมันน้องนี่ เฮ้ยมาไงเนี่ย
Hey, buddy.
เฮ้ยไอตัวเล็ก
How did you get in here?
เห่ายังมีความสุข
Carajo. No way you did this.
ตายห่าไม่ใช่แกทำแน่นอน โอ้ยลึกทั้งลึกทั้งยาวทั้งใหญ่ หนาซะด้วย เฮ้ยขู่ใครอะหนู ชักไม่ดีซะแล้วสิ ยังจะแตะอีกเหรอเนี่ยเพื่อน ไม่สังเกตหน่อยเหรอ อ๋อมาแล้วเห่าและขู่
Shh. It's okay, boy.
ชูไม่เป็นไรเด็กดี สภาพแย่มากเลยแฮะ โอ้อะไรอะ
Coño.
เชี่ยเหรอวะ ว้า แล้วก็เข้าสู่ชัตเตอร์เลยอะเด็ดเค มีงี้ด้วยเหรอเนี่ย Far Cry 6 Far Cry 6อัตฐานสาบสูญ <laughs> ไม่ใช่ดิอันตนสาบสูญนี่ไม่รู้แปลกๆตอนที่1บังเกอร์ โอ้มีชัตเตอร์จริงๆด้วย เชี่ยเป็นการนำเสนอที่เจ๋ง เร็วเข้าเก็บอาวุธ แปลภาษาไทยแบบว้าว เป็นในเรื่องเลยนะเนี่ย ดูพวกเขาดี เร็วเข้ามาอยู่นี่ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยอย่าบอกว่ามันเอาของผมไปอ่ะ นั่นกระเป๋าฉันนั่นมัน backpack ฉัน เรายังไม่ตายกันเลยเนี่ย เอาอีนี่ โดนลากไปแล้ว โอ้ยไม่นะ น้องหมาหายเหลือแต่ปลอกคอไว้เมื่อกี้ เฮ้ยโซริโซ แล้วฉันจะบอกฟิลลี่ยังไงหมามึงหายเนี่ย
Chorizo.
โซริโซ
Chorizo?
โซริโซ มา นี่เร็วเด็กดี
Here, boy. Danny.
เดี๋ยวนี่ตั้งใจฟัง
Come find me.
มาสิ
Scaria.
ตามหาฉันเร็วเข้า โอเค ต้องเก็บ บันทึกการรักษาความปลอดภัยตอน6 โมงเช้าได้รับเสบียงอาหารแล้ว 6:59 หมาตัวเล็กเข้ามายังศูนย์ 10 โมงเช้าได้รับการจัดส่งอาวุธแล้ว เที่ยง 55 ได้รับน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว 5:06 โทรทัศน์ในห้องพักหายไปรายงานจากผู้รับผิดชอบทั้งหมด 6 คน เช็ด ถ้ากลับไปมันจะมีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่ามีอะไรมั้ง โอ้รอยเลือด
Chest, you here?
เชสแกอยู่ไหนอะ ไหนดิ ตามหาฉัน ก็ลองหาอยู่นี่ไง สภาพดูไม่ดีเลย เอ้า กลายเป็นใส่เสื้อตัวเดิมซะแล้ว ของที่
Chest?
เชส
You want to tell me what's going on?
จะบอกยังไงว่าเกิดอะไรขึ้น
I need you to help
ฉันต้องให้เธอช่วยฉันปิดประตูในบังเกอร์นี้เชส
In this bunker there is
มีประตู ข้ามไปยังมิติอื่นอยู่
El Devorador. It is
มันมาจากที่นั่นเจ้าปีศาจนั่นน่ะ
The research.
งาน ค้นคว้ากันเห รอ
Your people let it in.
คนของแกทำไว้ใช่ไหม ไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่คนของฉันด้วย
Science over.
วิทยาศาสตร์มาก่อชีวิตคน
So we must close doors
ห้องง่ายเราต้องช่วยกันปิดประตูนั่น
before the
ก่อน Shadow Press จะเกินกินยารา
Yeah,
โอเคก็ได้ฉันจะช่วยนะแต่ฉันต้อง
okay. I'll help you.
ช่วยโชริโซกลับมาก่อน
But first, I have to get Chorizo back.
You would risk your
เธอยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อสัตว์เลี้ยงนั่นน่ะเหรอ
What can I say?
จะพูดไงดีฉัน เป็นคนรักหมาตัวด้วย
I'm a big dog lover.
But that is
แต่นั่นมันแค่หมาตัวเล็กตัวหนึ่งนะ
It is сумасшествие.
ป้ากันไปแล้ว
All right.
โอเค
But you need to go in there ready.
แต่เธอต้องเตรียมตัวก่อนเข้าไป ยังไงอะ What the fuck is that
Coño. <laughs>
เชีย
You do quinceañeras too?
แกก็จัดการคินเซอันได้เนี่ย
Pistol
ปืนพกหนึ่งกระบอกและยา ไปเร็ว เราจะได้หยุดฝันร้ายนี่เสียที ของที่เราเซตเอาไว้แม่งหายหมดเลย โอ้ยเพื่อไม่ให้โกงกันไปใช่นะ ได้แล้ว ค่อน ข้างดีขึ้นหน่อย
Felt naked without a gun.
รู้สึกโล่งๆตอนไม่มีปืนแฮะ มันปืนมันชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ <laughs> ลืมอ่าน คอลเลกชันอันนี้ไม่ใช่ การจราจร อันนี้ไม่ใช่ ดูอาวุธไม่ได้อะ
Хорошо.
ฉันปลดล็อกประตูแล้ว
I unlocked door.
ไปที่ประตู
Go find gate to Shadow Place.
แล้วเข้าใจ แล้ว
With only a machete and an empty gun?
กลับมาแค่ สเต็ก กับปืนเนี่ยนะ
Why not just give me a spoon instead?
ทำไมไม่เอาช้อนให้ฉันแทนเลยล่ะ
They were only weapons left.
อาวุธเหลือ อยู่แค่นั้นน่ะ ฉันสามารถหา ได้ที่ดีกว่าได้นะ
You can look for better.
Whoa. Guess the Cold War never ended for these guys.
โอ้สงคราม เย็นไม่เคยจบเลยใช่ไหมสำหรับคนพวกนี้ อย่าไปพูดอย่างนั้นเยอะ เดี๋ยวเขาก็ให้ช้อนจริงหรอกแต่นี่ โอ้ยยิงไม่โดน ไม่ได้เล่นนาน เอา reload ไม่ได้ด้วย ต้องหากระสุนเพิ่ม มันไม่มีกระสุน มันมืดอะ อุ้ย อุ้ยเกือบตายกู ก็นึกว่าจะปามีดได้ แม่งปาไม่ออก เพราะว่าของมันไม่มี ชีวิตมันหันพอดีนะไม่เป็นไร เจอศพที่น่าแก่ละ ไม่ได้แอมหรอก
Why are they mapping Yara, Chef?
ฝึกมาเยอะ หัวนะทำไมพวกแก
Not Yara.
ไม่ใช่ยาราชาโด นั่นเพื่อพวกมันจะได้ขึ้นไหวแบบเงียบ
So they can travel.
I'm sure that makes sense to somebody.
ๆฉันว่านั่นคงดูมีเหตุผลสำหรับบางคนนะ เกือบแย่ละ ไปยิงโดนหลังมันใช่ โอ้ยกระสุน2 อัน ตีน เห็นแต่กดปุ่มอะไรเยอะฆ่าเชื้อโรค ไปยัง Shadow Place พวกรัสเซียกำลังเฝ้าระวังสูงอยู่ ได้กระสุนหน่อย เฮ้ยไม่เป็นไรแล้ววะ โอ้ยร้อนหยุดเดี๋ยวนี้โอ้ยดับไฟ โหแม่งไม่โดนหัวไม่โดนอะไรไม่ได้ไม่ได้โอ้ยร้อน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  ใส่ชุดกันไฟแต่ก็เข้าหัวได้นะ แต่แหวะเชี่ยแล้ววะ
Ugh, what the fuck is that?
เนี่ย reload รอก่อน จริงๆก็ไม่อยาก reload หรอกอันนี้อะไรอะ
Glowing green stuff.
ของแวววาวสีเขียววันต้องชอบแน่กระบอกเชื้อเพลิง
One would love this.
ออกยังไม่โดนทำไมเล็งไงหาย อันนี้อะไรอ่ะ รับสุดยอดโครงการคีโฮส ผู้ทดลอง 6 การประมวลผลการกระบวนฉุกเฉินผู้ทดลอง 6 หนีการกักขังการปฏิบัติการนอกคำสั่งห้ามเข้าใกล้เว้นแต่ได้รับอนุญาตอย่าปล่อยผู้ทดลองจากการกักขังกดสัญญาณเตือนหากผู้ทดลองหายไปหากคุณต้องเข้าปะทะกับผู้ทดลองคนที่ 6 ให้รักษาระยะห่างและท่องมนต์ของคุณสำหรับการป้องกันทางจิต แจ้งสิ่งของที่สูญหายหรือถูกเคลื่อนย้ายโดยอธิบายไม่ได้ เอา อย่างนี้ก็ได้นะ กุญแจ
Wonder what this opens.
สงสัยจังว่ามันปลดล็อกอะไร กุญแจควบคุมหลักงั้นเหรอ กดมั่วเลยกู เห็นอะไรกดไปกด
Good. Teleportation test number
รับสุดยอดอีกแล้ว อ๋ออันนี้ช่างมันแล้วกัน
7098. Live specimen.
เอางานหลักก่อนดีกว่า ก็
You ready, chef?
พอดูเอาแล้วกันนะครับผม
Uncle, please. I do not want to do this.
กุญแจจากห้องไหนก็ไม่รู้นะ อ่ะ รีโหลดเลยแล้วกัน สับได้เลย แต่ทางเหมือนจะยาวอยู่
Danny, you must fire laser
และนี่เธอต้องหาเลเซอร์เพื่อปิดประตู เอ้ย เปิด ประตูสิ
Load fuel first,
ใส่กล่องเชื้อเพลิงก่อน
then use
แล้วใช้กุญแจ อ๋อ ที่ได้มานี่สินะ ก็จะเอาไปให้ฮวน มาใส่นี่นี่เอง โอเค เรียบร้อย กุญแจนี้ อ๋อ มาใช้ตรงนี้เอง ทุกอย่างที่เราเก็บมาใช้ที่นี่หมดเลย What the fuck วิว ประตูผ่านไปติดไปไหนป่ะเนี่ย มันจะให้ดูอีกนานไหมเนี่ย โอ้ว้าว แล้วไงต่อเซน ประตูมันเปิดแล้วเราต้องเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
Now, I'm going in.
เข้าใจ แล้ว ฉันกำลังจะไป โอ้ เราต้องดัน ประตูมันเปิดเป็นเลื่อนนี่เอง คงไม่มีอะไรต้องเสีย ว้าว